ที่วัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงวัดเขากบอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พระธรรมวชิระธีรคุณเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระร่วงหลังลางปืน ที่ระลึกสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์และพระตำหนักพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทย ประดิษฐานณยอดเขากบวัดวรนาถบรรพตโดยพระเถราจารย์จำนวนห้ารูปเจริญภาวนาอธิษฐานจิต ประชาชนผู้ที่สนใจสั่งจองเหรียญพระร่วงหลังลางปืน สามารถติดต่อได้ที่ที่ทำการการปกครองจังหวัดนครสวรรค์ โทร ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม หก หนึ่ง สี่ ในเวลาราชการ นายบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีข้าราชการผู้ปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดพิจิตรเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นมหาวชิรมงกุฎ ชั้นปฐมาภรณ์ช้างเผือก และชั้นปฐมาภรณ์มงกุฎไทยจำนวน สามสิบ ราย ในการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพิษณุโลก ครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก สั่งเน้นย้ำให้ศูนย์อำนวยการด้านความปลอดภัยในระดับอำเภอ ตั้งด่านตรวจเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เจ็ด วันอันตรายช่วงเทศกาลปีใหม่นี้โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลก ให้ใช้วิธีการตั้งด่านตรวจอย่างสร้างสรรค์ ไม่จับไม่ปรับ แต่เปลี่ยนเป็นการตักเตือนด้วยวิธีการทำโทษบริเวณหน้าด่าน จากสถิติในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนจำนวน สามสิบ ครั้ง บาดเจ็บ แปด ราย และเสียชีวิตอีก ยี่สิบสี่ ราย เพิ่มขึ้นจากเดือนตุลาคมถึง เจ็ด ราย ส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์สาเหตุหลักเกิดจากความประมาท ปิดท้ายที่งานรวมใจสู่ดารุนมุตตากีนครั้งที่ สิบห้า นายอัมพลอังคภากรกูลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงาน ปีนี้มีการบรรยายพิเศษเรื่อง มุสลิมในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์และราชอาณาจักรไทย โดยอิหม่ามอาจารย์สมัยเจริญช่าง ประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร และกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อหารายได้ใช้ในกิจการของมัสยิดและสาธารณกุศลมัสยิดแห่งนี้ได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีครอบครัวมุสลิมจำนวน หนึ่งร้อย คน ที่ได้อยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมในชุมชนอย่างมีความสุขสันติมาโดยตลอด